คลิปนี้ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนให้คนดื่มเหล้านะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพ็คมาเล่าสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเหล้าผมเชื่อนะฮะว่านักดื่มคอทองแดงบางท่านก็ต้องการเหล้าที่แรงๆแบบที่ว่าดื่มแค่แก้วเดียวก็ล้มลงไปนอนกับพื้นได้เลยฉะนั้นวันนี้ผมขอนำเสนอ 10 อันดับเหล้าที่เขาว่ากันว่าแรงที่สุดในโลกซึ่ง 10 อันดับที่ว่านี้จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับอันดับที่ 10 Stroh Rum ปริมาณแอลกอฮอล์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเครื่องดื่มที่มาจากออสเตรียเกิดจากการหมักกากน้ำตาลส่วนใหญ่มักผสมในชาหรือกาแฟซึ่งมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่รุนแรงมากแต่ถ้าหากดื่มในช่วงฤดูหนาวของออสเตรียก็ถือว่าให้ความอบอุ่นได้ดีเลยทีเดียวอันดับ เก้า John Crow Batty Rum ปริมาณแอลกอฮอล์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหล้าที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจาเมกาโดยเหตุผลของชื่อ John Crow มาจากการที่เหล้านี้เป็นเหล้าที่ออกฤทธิ์แรงต่อกระเพาะอาหารมากเคยมีการพูดกันว่าถ้าหากคุณดื่มเหล้านี้ได้คุณก็สามารถดื่มเหล้าได้ทุกประเภทอันดับ แปด Sunset Rum ปริมาณแอลกอฮอล์ แปดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Sunset Rum ถือได้ว่าเป็นเหล้าอีกชนิดที่แรงมากตามที่ระบุไว้บนฉลากบนขวดนอกจากนี้ยังแนะนำว่าไม่ให้ดื่มเพียวๆเพราะมันแรงมากๆสีของเหล้าเป็นสีขาวชัดเจนและมักใช้เป็นส่วนผสมของค็อกเทลนอกจากนี้เหล้าแบรนด์นี้ยังเคยได้รับรางวัลมากมายจากเทศกาลเหล้ารัมนานาชาติอีกด้วยอันดับที่ เจ็ด Balkan หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก Vodka ปริมาณแอลกอฮอล์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Balkan หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก Vodka จัดได้ว่าเป็นเหล้าที่มีความรุนแรงเป็นอย่างมากมีต้นกำเนิดมาจากประเทศบัลแกเรียและขอเตือนไว้เลยว่าเหล้าชนิดนี้ก็ไม่ควรดื่มแบบเพียวๆเพราะจะมีผลเสียต่อสุขภาพและควรดื่มในปริมาณน้อยๆจะดีกว่าอันดับ หก Pincer Shanghai Strength ปริมาณแอลกอฮอล์ แปดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หากคุณต้องการหาวอดก้าที่ดื่มเพื่อสุขภาพและรู้สึกมึนในระยะเวลาสั้นๆงั้นขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยวอดก้าชนิดนี้มีที่มาจากกลาสโกว์ซึ่งผู้ผลิตคิดค้นขึ้นมาเพื่อสุขภาพของเหล่านักดื่มอันดับที่ ห้า Hapbert Gold Label Premium Reserve Absinthe ปริมาณแอลกอฮอล์ แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหล้าตัวนี้มีต้นกำเนิดมาจากสาธารณรัฐเช็กโดยมีสโลแกนว่าไร้ซึ่งกฎเกณฑ์เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางจากการชอบดื่มของเหล่าศิลปินเพื่อรังสรรค์ผลงานและหาไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอโดยผู้ผลิตเคยบอกว่าควรดื่มเหล้าตัวนี้ด้วยการผสมซึ่งก็เหมือนกับการทำผิดสโลแกนยังไงก็ไม่รู้อันดับ สี่ River Anthony Royal Grenadian Rum ปริมาณแอลกอฮอล์ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ เหล้าชนิดนี้ถูกผลิตขึ้นที่กรานาดาโดยใช้วิธีการกลั่นอย่างช้าๆจากผลไม้ด้วยกังหันน้ำ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเหล้าชนิดนี้จึงมีรสชาติที่พิเศษมากกว่าเหล้าหลายๆชนิดที่คุณเคยดื่มมาอันดับ สาม Bruichladdich เอ็กซ์ โฟร์ Quadruple Whisky ปริมาณแอลกอฮอล์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นวิสกี้ที่ผลิตขึ้นในประเทศสกอตแลนด์ โดยเทคนิคของวิสกี้ชนิดนี้ถูกใช้มาตั้งแต่ทศวรรษที่ สิบเจ็ด ด้วยการกลั่นถึง สี่ ขั้นตอน นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องดื่มที่มีมอลต์ผสมมากที่สุด และจะถูกบ่มในถังไม้โอ๊กถังใหม่อยู่เสมอ โดย บี บี ซี เคยทำการทดลองและพบว่าวิสกี้ชนิดนี้สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนรถสปอร์ตได้ถึง หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียวอันดับ สอง Everclear ปริมาณแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากคุณต้องการดื่มเหล้าตัวนี้แบบเพียวๆ คุณคงคิดผิดมหันต์เพราะมันมีปริมาณแอลกอฮอล์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และครั้งหนึ่งมันเคยได้รับการบันทึกลงในกินเนสบุ๊กว่าเป็นเหล้าที่มีปริมาณแอลกอฮอล์มากที่สุดในโลก และแน่นอนว่าถ้าหากคุณคิดจะดื่มเหล้าชนิดนี้ คุณก็ต้องผสมมันก่อนดื่มเท่านั้น อันดับ หนึ่ง Spirytus ปริมาณแอลกอฮอล์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาถึงเหล้าที่จัดได้ว่าแรงที่สุดด้วยปริมาณแอลกอฮอล์ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหล้าตัวนี้ถูกผลิตขึ้นในโปแลนด์และเพิ่งได้รับอนุญาตให้จำหน่ายในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาได้เมื่อไม่นานมานี้ และถ้าหากคุณดื่มมันลงไปแบบเพียวๆ มันจะเหมือนกับการที่คุณโดนชกเข้าที่ท้องอย่างรุนแรง ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับนักดื่มเป็นอย่างมาก เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับเหล้าที่แรงที่สุดในโลกนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ